บอล
เออเออเพราะมื้อนี้ผมทางทำลายสถิติเด้อเพนนะเป็นร้อยคลิปเด้อเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ
พอตัวมาถ่ายคักถ่ายแน่แต่ว่า
ร้อยสองแล้วเนี่ย
เขาพี่ปอบพ่อให้ญ่กันใช้ได้สามสิบกว่าพุ่นน่ะ
โอ ทีมงานแอดมินไหมว่าแม่นอันนี้เนาะถ่ายมาราธอนเนาะ
ได้ร้อยสองคลิปเมื่อคืนนี่
โอ้ยคักอีหลี
ถ่ายถ่ายแบบ
พี่น้องต้องเบิ่งแบบว่าเป็นซีรีส์แบบยาวๆแน่นอนอ่ะ
ถ่ายแบบทรหด
แม่น
อะไร
พี่น้องครับ
ถ่ายอย่างนั้น
อยู่กับรายการพ่อใหญ่วัลพันเรื่องเล่าอี
หงอกเริ่มหงอย
พี ที่สาม
รายการหงอกเริ่มหงอย
เพราะ มื้อนี้มีหยังมาเว้าสู่ฟัง กับพ่อใหญ่วัลคนเก่าคนเดิม
เมื่อคืน ฝันฝันเห็นผีป่ะ
เพียง
ตะยานตะยาน
มีใบหัว
อืมสวัสดีครับ
โอ้ แล้วมีหยังมาเว้าสู่ฟังเร็วๆ
สิฟังหยังฟังเรื่องหยัง
เอาก็มีหยังสิเว้าสู่ฟัง
นิทานนี่ข่อยสามถุงปุ๋ย
บู๊ยมันแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เขาเจ้าเขาว่ามักเพราะมันเว้าพื้นม่วน
อันนี้บ่แม่นเสียงเมียงดอกเรื่องใหม่แต่ว่า เขามีการแข่งขันคือกัน
อา
คล้ายๆกับเสียงเมียงแต่ว่าแม่นเสียงเมียง
อา
เราประกวดความเร็วอะ
ความเร็ว
ความเร็วของคุณเฮ็ดหยังก็ตามเร็วที่สุดเนี่ย
ครับ
เร็วที่สุดในโลกเอิ้นว่าประกวดคนเร็วที่สุดในโลก
ครับ
ในโลกแต่ที่นี่เขาบ่ให้บ่ให้เฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยให้เว้าทุกคนต้องเว้าความจริงว่าเจ้าของเฮ็ดอีหยังเร็วทุกคนเว้ามาว่าซั่น
อย่าเอายกขึ้นหลายมีด
บัดนี้ บัดนี้รอบสุดท้ายมีอยู่สี่คน
เอายาวขึ้นเลย
มีอยู่สี่คน
โอ้ย
บักที่สี่บักที่สี่เว้าก่อนมาเอามึงเฮ็ดหยังเร็วบักนี่เว้ามาบักที่สี่เนี่ยโอ้ยประเภทคนเร็วบ่มีผู้ใดสู้ผู้ขาดอกพะนะ
อา
เฮ็ดจังไดล่ะมันมันสิไปกรุงเทพบ่มันว่าสิไปกรุงเทพขึ้นรถอยู่บขสร้อยเอ็ดเนี่ยบขสร้อยเอ็ดเอาของเอาหยังขึ้นเรียบร้อยแล้วก็นั่งรถไปนี่แหละรถก็ออกก็นั่งรถไปไปฮอดสระบุรีได้ยินแต่อันได้ยินแต่ไอ้แอดรถติบ้านเฮาเอิ้นแอดรถเนาะ
ครับ
ผู้ขอรส
พศคือหยัง
ขอรขอนี่พนักขอรขอนี่พนักงานขับรถขอรกขอรขอพนักงานขับรถขอรกพนักงานเก็บสถานก็คือผู้ดูแลแอดรถล่ะไปบอกง่ายๆรถจอดพักสถานีสระบุรีสามสิบนาทีเชิญผู้โดยสารไปเข้าห้องน้ำเขาหยังก็ว่าไปบักนี่หูเมียเอิ้นพอจะลุกขึ้นลืมมาจากของบ่ได้เอากระเป๋าขึ้นรถ
อา ครับ อ้าว
หมดอยู่บขสละเอียดไม่เฮ็ดจังไหนพอนะโตนรถได้แล่นเลย
โอ้ แล่นกลับ
แล่นเอากระเป๋าอยู่บขสละเอียด
<chuckles> อย่าว่า
เอาคนเร็วเนาะ
<laughs>
บัดนี้เลียนพาได้กระเป๋าเลียนขึ้นไปรถกำลังถอยออกสันสลาพอดีพอดี
ป๊าด
<laughs> เร็วว่าเอา
โพด
เออบักที่สี่ผ่านไปแต่ปานนั้นยังบ่ชนะเนี่ย
เออ อันนี้เขาเว้าพื้นแม่นบ่
เออบ่เว้าเรื่องจริงเลย
อ๋ออันนี้คือ
คือเว้าเว้าให้ฟังว่าเจ้าของเฮ็ดอิหยังเร็วไหมแต่ว่า
อา <chuckles>
มีกติกาว่าบ่ให้ตั๋วไหม
ครับ
เออมันบัดนี้บักบักที่บักที่สาม บักที่สามได้ได้อันดับที่สามอ่ะนะว่าบ่แม่นบักที่สามบักได้อันดับที่สามมาโอ้ยซ้ำนี่สิมาเว้าหยังนี่เร็วซ้ำนี่สู้ผู้ขาบ่ได้ดอกพะนะบักนี่ไปยิงหมูป่าว่าหั่นว่าเป็นนายพรานมาไปจอบอยู่หมดมือหมดเว้นน่ะบ่เห็นหมูป่าบัดนี้ว่าสิเมียบ้านนั่นล่ะตะเว้นบ่ายพอดีเห็นหมูป่าตัวนึงย่างงอกงอออกมายัดมือยัดมือปืนสมัยเก่าปืนยาวนะยัดมือยัดปุ๋ยบักพร้าวแล้วเห็นหมูป่าย่างมายิงเล่งนี่ยิงปังไหมวะเหลียวเห็นลูกปืนเนี่ยมันไปซื้อพกบีหมู
ครับ อา อา ปืนแก๊ปเหรอ ฮะ
พกบีหัวยักบีพกบีว่าพกบีหมูพกบีงัวอันขมๆไหม
อาครับ ๆ
ย่ามันแตกให้สิ้นย่ามันกินมาแซ่บ
อา
แต่ได้แลนน้ำก้นลูกปืนไปไปอ้วยลูกปืนไปใส่หัวหมู
โอ๊ย <chuckles>
<laughs> ไปเลียนไปอ้วยลูกปืนใส่หัวหมู
อันนี้ได้ที่สาม เดะนี่
เออบักได้ที่สามเนี่ยเนี่ย
อา
ผ่านไป
เออ
บัดนี้บักได้ที่สองแต่ว่าเป็นคนที่สามพี่น้องงงแล้ว
อา
อ้าวสมีสู้เขามาคุยเนาะพะนะ
เออ
สู้ว่าสู้เร็วหักเนี่ยว้ายเศร้าเศร้าเศร้าเหมือนกันมา
<chuckles>
เอาบักมึงเว้าแล้วมึงว่ามึงเร็วอีหยังพะนะคอยนี่ละเร็วหักที่สุดในโลกแล้วพะนะบักนี่สิไปอันสิไปขึ้นบักท่าน
พู้น อา
เอาบักท่านไปขายตลาดไผ่ถุงยามคือตัวเนี่ยใส่ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยนี่แหละเฮ็ดเป็นถุงยามถือไปสองสามถุงก็ถือไปวันนี้พอได้ยางกายไปบ่ล่ะเห็นแม่ใหญ่หนึ่งกำลังฝัดเข่าอยู่นี่ฝัดเข่าแม่นแม่นแล้วก็ถามว่าบักหลามันสิไปหยังโอ้สิไปเก็บบักท่านไปขายตลาดนะแม่ว่าซั่นว่าพอที่นี่พอจะไปฮอดต้นบักท่านเอา
ครับ เออ
<laughs> ฮอดต้นบักท่านไปจับบักท่านสั่นโอ้เอาเอาถุงปุ๋ยไปห้องไว้เห็นบ่ล่ะ
อา เออ อา
จับจับบักท่านสั่นโอ้
อา
ล้นสุหน่วยแล้วได้บักท่านน่ะ
<chuckles>
คิดพ่อว่าบักท่านตกถึงกี่ดินมันสิขายบ่ได้ถึงมันสิกินบ่แซ่บ
อา
เลียนไปญาติกระด้งน้ำไม่ใช่นะกำลังฟัดเข่าอยู่เนี่ย
<chuckles>
เลียนมาตกบักท่านหมดสุหน่วยเทใส่ถุงปุ๋ยแล้วเอากระด้งขึ้นไปเม็ดเข่ากำลังสิปิวลงพอดีตรงท่านหมด
แล้วเอากระด้งกลับขึ้นไป <chuckles> อันนี้คนที่สอง
บักที่สาม
<chuckles>
บักที่สามแต่ว่าได้ที่สอง
แต่ได้ที่สอง <chuckles>
แต่ว่าบักชนะเลิศบัดเนี่ยบักนี่เป็นหยังยังชนะเลิศวะติบักนี่เขาซาเขาลือหัวบ้านไทยเมียงว่าเป็นคนเสื่องเร็วก็มันถึงชนะบักนี่เสื่องเร็วที่สุดในโลกเลย
ที่
เออ
<laughs>
บักนี่ก็โอ้ยสู้ข่อยบ่ได้ดอกว่าท่านว่าประเภทเร็วข่อยชนะย้อนเสื่องเร็วว่าบักนี่ก็เลยว่าว่ามามันสิพยายามเซียว
<chuckles> โอ้ อา
เซียวสมัยเก่าเนี่ยใต้ตะเกียงอยู่เนี่ยไฟดับซะได้ดอกใต้ตะเกียงอันบักบักเซียวนี่ก็ฮู้ว่าบักฉายาบักนี่สมญานามมันเป็นคนเสื่องเร็วที่สุด
<laughs>
เลยบอกเมียว่าเฒ่าห้าบักนี่มายามข่อยเจ้าต้องงุ่มของเจ้าของดีๆเด้อพะนะ
เชื่อ
ต้องงุ่มตลอดเวลาเด้อพะนะ
เออ
เออเจ้าห้ามเผลอต้องงุ่มตลอดเวลาเอา
อะฮะ
เมียก็เลยฟังความผัวว่าเอองุ่มตลอดเวลาพอตะมาว่าท่านเนี่ยพ่อบอกว่าท่านพ่อเข้ามันมาฮอดแล้วนะ
อา
เออเออมาฮอดแล้วว่าท่านว่า บางนี่ก็งวกไปบอกเมียเฒ่างุ่มไม่งุ่มไม่ว่านะ
<chuckles>
บัดนี้ก็ว่านั่งถามสารทุกข์สุขดิบกันบัดนี้ยุ่งหลายในยามแลงอ่ะ
อา
ยุ่งหลายก็ตบมือกันบ่ล่ะเอ้ยตบยุงกันบ่ล่ะตบตบเปียะ
เออจบ
บางนี้เฒ่าบางนี้ก็บอกเมียว่างุ่มละงุ่ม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 ไม่งุ่มไม่ว่าซั่นนั่งอยู่ใกล้กันห่างกันเท่านี้แหละว่าว่างว่าหนึ่งนี่แหละ เว้าขันยุ่งมาฟังนี่ก็ตบมือนี่มือนี่มางุ่มไว้งุ่มของไว้ว่าซั่นขันฟังนี่มาก็ว่าตบฟังนี่ก็มางุ่มของไว้
อา
บัดนี้ยุ่งมาหลายตัวนี่ตบไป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 กำลังเดี๋ยวมือมางุ่มบักนั้นนำไปสองเทียมา
เออ <chuckles>
บักชนะเลิศเลย นำไปสองเทียมาเร็วมาเอา
<chuckles>
เร็วครับวะ
ข้าวโพด
มันแชมป์โลกเนาะมันได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชนะชนะความเร็วที่สุดในโลกไหม
<chuckles>
ดกมือรุ่นนี้มันไปก่อนหาไปก่อน
เอาจบแล้ว
จบตัว
เอาบ่ฝากบ่บ่ฝากช่องแหน่บ่
ฝากอย่างนี้
เอ้า เดี๋ยวก็ไปบ่บ่ฝาก
พี่น้องพี่น้องอยากฟังนิทานหลายก็นี่ติดตามช่องพยาวันลำเพิ่น Official นะสิที่เว้าในช่องเจ้าของอันนี้ช่องมาเว้าให้ช่องพระเอกเสียงอัดอั้นตั๋นอรรถพลเลย
แน่ เดี๋ยวๆๆฉายาหยังเกาะ
เสียงอัดอั้น
เว้าบาปผมหลาย
เออ
เอาดีๆ เอาฉายาดีๆกว่านี้บ่ได้บ่พ่อ
เอาเอา เอานี่แล้ว
โอ้ย เว้าเป็นตาอึดอัดแท้
พระเอกหมอลำอารมณ์อัดอั้น
<chuckles> เดี๋ยวๆๆๆอารมณ์มาแต่ไสอีก
เอาก่อนมาเปลี่ยนเนาะ
ไปๆๆๆ
สวัสดีน้องครับล่าครับล่าครับ
โอ้ย มี
จะตัดไม้ไผ่
อย่าลืมครับพี่น้องฝากติดตามช่องพยวันนะครับ
มันของสายไฟ
ลำเพลิน Official อาทิตย์โกะด้วยนะครับ บุ้ย
เออ มีขา มีขาจะขา
<chuckles>
ขันซี่ขางูกับว่าแมนสี่โกว่าแมน
อันนี้หยัง
คนเล่นดัมมี่
โอ้ย
เออ
โอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ อันนี้แข่งขันความเร็ว
เออแข่งความเร็ว
<chuckles>
มันมันมันหลายมันเป็นนิทานจังไรลังเทียกับว่าว่าไรมันจังไรแต่ว่าห้าแท้
<laughs> แม่นบ่ เออ ตัวนี้ก็ <chuckles> นะครับ ฟังเพื่อความบันเทิงครับพี่น้องครับ
บ่ลามกหรอก
แม่นเพราะว่า มันเป็นนิทานที่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้เด็กน้อยฟังแต่กี้เนาะเว้าพื้น
เนี่ย นิทานจักจัก นิทานไงคันเป็นนิทานก็นิทานหยังมันสิออกสองแง่สองงามอยู่นี่
แม่น
อืม
บางเรื่อง อย่าว่าเถาะ หลายคนที่เบิ่งอยู่นี่ อย่าว่าบ่เคยฟังเถาะ
เคยฟัง
ผู้ลางคนก็มักฟังโพด <chuckles>
อืม เมียน
โอเคครับสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวพ้อกัน อี พีหน้าโอ้ย
เอาละเขาล่าแล้วล่าหลายเที่ยแล้ว
ไล่ก็ได้ตัวญาติโอ้ยบ่ให้เบิ่งดอก
เอายังรู้แท้ ถึงนี่ โมอีตีดกูเนี่ย
โมยติด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับพ้อกันพนมไพรครับพี่น้องครับ สวัสดีครับยังก็พ่อ
เราบอกไปตัดเอาอีกว่าอาจสามารถ
ยังก็ <laughs>
พนมไพรเลยมั้ย
โอ้ยแก้เนาะ โอเคครับพ้อกันครับเสลภูมิ
เมี่ยงสวง
<laughs> พ้อกันอาสามารถครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ปทุมรัฐ
น่ายังไม่จบอยู่